สวัสดีครับ นี่คือมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถือว่าเป็นมวยมันวันศุกร์ super fight นะ เป็นมวยมันวันศุกร์นัดสัญจร วันนี้เดินทางไปชกที่จังหวัดพะเยา มีทั้งหมด แปด คู่ ถือว่าเป็น แปด คู่ระดับแถวหน้าของประเทศ เป็นมวย แปด คู่ super fight สี่ คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็น สี่ คู่ระดับแถวหน้าของประเทศไทย แฟนมวยมันวันศุกร์นะ สามารถแวะไปเชียร์แวะไปชมที่จังหวัดพะเยาได้ ถ้าไปเชียร์ไปชมไม่ได้ เปิดช่อง True for You ยี่สิบสี่ ชมถ่ายทอดสด สี่ คู่แรก ถือว่าเป็น สี่ คู่แรกระดับบิ๊ก ส่วน สี่ คู่หลังนะ เปิดเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าดู ถ่ายทอดสดทางเพจ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้มวยมันวันศุกร์ True for You ยี่สิบสี่ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า จากจังหวัดพะเยาหงแดงจะวิเคราะห์แบบชนเรท คู่หนึ่งเฉียบขาดปอพงสว่างเจอไก่ป่าพอวิเศษ ร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้โห มวยคู่นี้เป็นมวยไฟเตอร์ด้วยกันทั้งคู่นะ เป็นมวยขวาแข้งขวาหนักแรงบู๊ดุดันถอยหลังหกล้มด้วยกันทั้งคู่ เฉียบขาดเนี่ย ยี่สิบหก จากหนองบัวลำพูขณะที่ไก่ป่า ยี่สิบสอง จากขอนแก่น สามฟอร์มล่าสุดเฉียบขาดสวยงามมาก ชนะอีสานเหนือ ชนะเพชรนิรันดร์ชนะไข่ตก โอ้โห สามฟอร์มสุดจำ ขณะที่ไก่ป่านะ ชนะชยกรเสมอโลเงิน แพ้ชยกร ทั้งคู่เป็นมวยเปิดเกม เดินหน้าแล้วท้าดวลด้วยกันทั้งคู่ เฉียบขาดเนี่ย ซ้ายนับขวานอกขณะที่ไก่ป่าเนี่ย ซ้ายนับขวานอกแข้งหนักแรง เดินหน้าแล้วท้าดวล มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ไก่ป่านะ เลทเปิดนะ เลทเปิดเสมอที่ไก่ป่า หงแดงเลือกชอบไปที่ไก่ป่า เพราะมองว่ามวยคู่นี้อาวุธทางมวยเหลี่ยมมวยเชิงมวยใกล้เคียงกันมากๆ แต่หงแดงชอบนะ ชอบไก่ป่าที่ในเรื่องของการยืนระยะ การยืนระยะทำได้ดีมากๆ ขณะที่เฉียบขาดเนี่ย การยืนระยะมองว่ามีปัญหา วันนี้เบียดบทเบียดบท มองว่าไก่ป่าจะเบียดเฉือนชนะด้วยลูกยืนระยะที่ดูดีกว่า มาที่คู่สอง คู่สองสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า เจอปาฏิหาริย์พ่อหลักบุญ นี่คือสงครามเข่านะ สงครามเข่าอย่างแท้จริงเลย เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ เข่าในดีนอกมีแข้งขวา สรีระรูปร่างดีด้วยกันทั้งคู่ สมรักน้อยเนี่ย ยี่สิบสาม จากหนองคายขณะที่ปาฏิหาริย์ ยี่สิบสอง จากอุบล สามฟอร์มล่าสุดสมรักน้อย ชนะโล่เงิน ชนะชยกร แพ้คมปตัก ส่วนปาฏิหาริย์นะธรรมดาที่ไหน สามฟอร์มล่าสุด สุดแจ่ม ชนะยอดธง ชนะน็อกยกสี่น่ารัก ชนะเพชรวันชัย เข่าในด้วยกันทั้งคู่ เลทเปิดหน้าสมรักน้อยต่อ ห้าสาม วันนี้เข่าวงในหงแดงมองว่านะมองว่า สมรักน้อยดูเหลื่อมเหลี่ยม ดูหลักเหลี่ยมดูดีกว่า ดูดีกว่าที่เรื่องของหลักเหลี่ยมลูกเหลี่ยม วันนี้ สมรักน้อยจะเบียดเฉือนชนะปาฏิหาริย์พ่อหลักบุญ เบียดเบียดนี่คือสงครามเขาเลทเปิดสมรักน้อยต่อ ห้าสาม เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านใดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่สามรองคู่เอก บุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทเจอฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ ร้อยยี่สิบสอง บุญหลงเนี่ยจอมเก๋ายี่สิบเจ็ดจากกำแพงเพชรนะซ้อมอยู่เพชรยินดี ขณะที่ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์ซ้อมอยู่สอบุญมีฤทธิ์นะยี่สิบสองจากนครศรีธรรมราช สามฟอร์มล่าสุดของบุญหลงเนี่ย ชนะ ศักดิ์ศรีชนะสุรศักดิ์ชนะเจริญสุข สามฟอร์มล่าสุดของฉลามดำ ชนะชาละวันแพ้เพชรเมืองสวงชนะ เพชรชลทาน บุญหลงเนี่ย ซ้ายตกขอบนะ ซ้ายหนักแน่น ซ้ายแรง แข้งซ้ายเนี่ย หนักแข้งซ้ายแรง ฝีมือจัดจ้านหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีเยี่ยม ขณะที่ฉลามดำนะ มวยขวาฝีมือขวาหนักแรงในเหนียวแน่น มวยคู่นี้นะมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ซ้ายปรมาณูนะ ซ้ายปรมาณูซ้ายตกขอบมีซ้ายของบุญหลงเนี่ยไม่ต้องมีซ้ายของใคร ของเขาแน่นอนมากๆซ้ายบุญหลงนี่ซ้ายผ่านตลอดหนักแรงในเหนียวแน่น วันนี้หงแดงมองว่ามวยทางซ้ายนะจังหวะฝีมือเหมือนกันมวยทางซ้ายได้เปรียบในเรื่องของทางมวย เลทเปิดบุญหลงต่อ ห้าสาม ให้ต่อไปที่บุญหลง มาถึงคู่เอกคู่เอก ชัยกรพอหลักบุญหรือฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ วันนี้เจอกับน่ารักสจโต้งปราจีนร้อยยี่สิบแปด มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเสมอ วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง มวยมันวันศุกร์สัญจร ถ่ายทอดสดจากพะเยา โอ้โห ชัยกรสามสิบเอ็ดจากอุบลนะเก๋ากึกขณะที่น่ารักยี่สิบน่ารักเนี่ยยี่สิบสองจากภูเก็ต ชัยกรสามฟอร์มล่าสุดชนะไก่ป่าแพ้สมรักน้อยเสมอน่ารัก ขณะที่น่ารักนี่แพ้ชายล่าชนะน็อกยกสี่ปาฏิหาริย์เสมอชัยกร เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ชัยกรนี่มวยขวาเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่นศอกคม ขณะที่น่ารักนี่จังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี แข้งซ้ายหนักแรงศอกคมหมัดซ้ายดีเป็นมวยทางซ้าย มวยคู่นี้เคยเสมอกันนานะเลทเปิดน่ารักต่อสิบเก้า วันนี้หงแดงชอบไปที่ ชัยกร มองว่าชัยกรนี่เก๋าเกมนะวันนี้เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน ถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอก หล่นหรือแตกก่อนวันนี้มองว่าชัยกรน่ารองที่สุด วันนี้ หงแดงให้รองไปที่ชัยกรเลทเปิดนะ น่ารักต่อสิบเก้าให้รองไปที่ชัยกร นี่คือมวยมันวันศุกร์สัญจรถ่ายทอดสดจากจังหวัดพะเยา เอฟ ซี ที่อยู่แถวจังหวัดพะเยานะ สามารถไปชมในสนามได้ไปอุดหนุนในสนามได้ถ้าดูที่สนามไม่ได้ก็เปิด True for You ยี่สิบสี่ ดูถ่ายทอดสดสี่คู่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชอบไปที่บุญหลงคลองสวนครู ซอกคลอง สวนพลูรีสอร์ทซ้ายประมโน วันนี้ซ้ายถือว่าแน่นอนมากๆเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกมวยนี่แข็งโป๊กหลักเหลี่ยมไอคิวดีวันนี้เบียดบทเบียดบทจะชนะฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์เลทเปิดนะ บุญหลงต่อ ห้าสาม ชอบที่สองชี้ชัดไปที่สมรักน้อย มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าดูว่าเข่าของเหลี่ยมเหลี่ยมเข่าของสมรักนี่ดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญเลทเปิดนะสมรักน้อยต่อห้าสาม ชอบที่สามชี้ชัดไปที่ไก่ป่า มองว่าไก่ป่านะวันนี้เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ถอยหลังหกล้ม มวยคู่นี้วัดกันที่การยืนระยะหงแดงมองว่าการยืนระยะของไก่ป่าดูดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือน ชนะเฉียบขาด เบียดเบียดเลย เลทเปิดเสมอไก่ป่าส่วนคู่สุดท้าย ชอบไปที่ ชัยกรมวยเคยเสมอกันมาชัยกรนี่เก๋ากึกมวยขวาเตะขวาต่อยขวา ชอบแลกชอบลุย กระดูกมวยนี่แข็งโป๊กขนาดที่น่ารักซ้ายทั้งแถบซ้ายดีมากหมัดซ้ายศอกซ้ายเข่าในดีสรีระรูปร่างดีวันนี้เลทเปิดน่ารักต่อสิบเก้าให้รองไปที่ชัยกรนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ